สวัสดีค่ะ ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้เราอยู่กับน้อง ORA 07อีกแล้วนะคะทุกคนนี่แล้วก็มาแวะชาร์จอยู่ตอนนี้เพราะว่าเราเพิ่งรับรถออกมาเมื่อกี้เลย
ตอนนี้แบตอยู่ที่ 13%แบตเข้าอยู่ที่ 57 กิโลวัตต์นะคะ
ใช่ เราจะใช้เวลาประมาณไม่เกินชั่วโมงเนาะ ระยะทางที่เราจะขับไปถึงภูทับเบิกอยู่ที่ 421 กิโลเมตร แต่ว่าตอนเนี้ยคือตื่นเต้นมากว่าจะไปทันพระอาทิตย์ตกไหม เพราะนี่คือ 9 โมงแล้ว
ตอนนี้ 9 โมง9โมง10 นาที ทุกคนขับไปประมาณ
ใช่
6 ชั่วโมง 15 นาที
ใช่ไม่รวมแวะชาร์จแต่เราจะให้ดูกันว่าวันนี้เราจะแวะชาร์จที่ไหนเสียค่าไฟเท่าไหร่กว่าจะถึงภูทับเบิกเนาะ
ถูก
ตอนนี้เราก็ชาร์จเสร็จแล้วนะคะทุกคนแบตอยู่ที่ 78%วิ่งได้อีก 433 กิโลเมตร เสียค่าชาร์จไปเท่าไหร่
441 บาท ตอนนี้เราก็ขับมาสักพักแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทวนรุ่นกันหน่อย นี้นะคะเป็น
ใช่
ORA 07 เขาจะมี 2 รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ Long Range แล้วก็ Performance นั่นเอง ตัว Long Range นะคะจะมีสีภายนอกทั้งหมด 2 สีด้วยกันก็คือสีขาวกับสีเทา
อือหือ
สีภายในจะมีอยู่สีเดียวคือสีดำ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,299,000 บาท ส่วนตัว Performance นะคะ รุ่นที่เราขับอยู่ตอนนี้สีภายนอกจะมีทั้งหมด 3 สีก็คือสีม่วง สีเทา แล้วก็สีขาว ก็จะเพิ่มสีม่วงมา
ใช่
สีภายในจะมีให้เลือก 2 สีก็คือสีน้ำตาลกับสีดำ สีน้ำตาลน่ะจะมีแค่ในเฉพาะสีม่วงกับสีเทา แล้วเราก็เลือกสีน้ำตาลมาอีกแล้วทุกคนเพราะว่า
คือเราอ่ะเลือกคันเดิมที่เป็นข้างนอกม่วงข้างในน้ำตาลเพราะว่ามันแรงไงมันคือรุ่นที่ต้องเป็น performance เท่านั้นถึงจะได้ แล้วถ้าทุกคนสงสัยว่าคันเดิมคือหมายความว่าอะไร คือเราเคยรีวิวคันนี้มาแล้วนะคะ คือแบบทั้งภายนอกภายในขับขี่ในสนามอะไรเงี้ยครบหมดแล้ว ถ้าใครอยากดูสามารถไปดูเต็มๆกันได้เดี๋ยวเราแปะคลิปไว้ให้
ใช่ ลืมบอกราคานะคะ ตัวท็อปคันนี้อยู่ที่ 1,499,000 บาท แรงม้าแรงบิดของตัว Performance อันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 408 แรงม้า 680 นิวตันเมตร การขับขี่เป็นไงคะพศ
การขับขี่คือหลายคนอาจจะเห็นรูปร่างว่าแบบเอ้ยมันเป็นน้องแมวมันจะแบบออกแนวน่ารักหรือเปล่าบอกก่อนว่าเวลาขับแรงๆขับสายซิ่งเขาก็เอาอยู่นะคะ จริงๆอ่ะตอนที่เราไป test ที่สนามอ่ะทางแบรนด์บอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่รถซิ่งนะคะ แบบช่วงล่างอาจจะไม่ใช่แบบซิ่งนะอะไรเงี้ยแต่จากที่เราลองขับในถนนจริงนะพี่รู้สึกว่าในช่วงที่เราขับที่ความเร็วแบบ100ขึ้นไปอ่ะช่วงล่างก็ยังโอเคอยู่เป็นนุ่มแล้วก็ไม่ได้โยนมากด้วยความที่ช่วงล่างต่ำอ่ะทำให้เวลาขับเร็วมันไม่ค่อยเหวี่ยงไม่ค่อยโยนเท่ากับทรง SUV จังหวะที่จะแซงจะอะไรอ่ะเขาก็กระฉับกระเฉงดีรู้สึกว่าทำได้โอเคเลยไซส์ก็กำลังดีขับถนัดด้วย
ถ้าใครที่ชอบแบบขับเร็วแล้วก็แบบมุดๆอ่ะ คันนี้อาจจะไม่เหมาะขนาดนั้น
ใช่แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่หลังพวงมาลัย
เออ
<laughs> แต่ว่าถ้าสมมติว่าขับแบบสมมติถ้าเราเปิด one pedal เนาะแล้วขับอยู่ในรถติดอ่ะอันเนี้ยเขาจะมีการหน่วงที่ค่อนข้างที่จะหน่วงแรงนิดนึงอาจจะแบบเวียนหัวได้ก็สามารถปรับระดับได้เราจะเปิด one pedal หรือว่าไม่เปิดก็ได้ถ้าเราจะปรับเป็นการหน่วงพลังงานเฉยๆให้เขาดึงกลับแบบเล็กน้อยก็มีปรับได้3ระดับนะคะสูงกลางต่ำ
ส่วนตัวชอบการนั่งคันนี้ไปไกลๆมากพี่ปัง
มันสบายใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองใช้ Adaptive Cruise Control ของคันนี้กัน วิธีจะเข้านะคะ ก็คือตบที่ก้านด้านขวาตรงนี้ 2 ที ปึ๊กปึ๊กอันนี้ก็คือเขาจะเข้าแล้วนะคะ เส้นเลนก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แล้วก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่าควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ควบคุมความเร็วให้ อย่างถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเนี่ยดันขึ้นเขาจะเพิ่มขึ้นทีละ 5 แล้วก็ถ้าดันลงก็จะลดลงทีละ 5 นะคะ ระยะห่างจากคันหน้าสามารถตั้งได้ตรงนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือห่าง 4 คัน หรือว่าถ้าจะห่างลดลงเนี่ยก็กดตรงนี้ให้มันน้อยลงได้ สูงสุด 4 คัน น้อยสุดก็คือ 1 คันนะคะ แล้วก็จากที่เราลองใช้เนี่ย คือเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะทุกคนเนี่ยใช่ไหมเห็นไหมถ้าเรายกขาขึ้นความเร็วเขาจะตามกับคันหน้า แต่ไม่เกินความเร็วจากที่เราตั้งไว้นะคะ อย่างตอนนี้เราตั้งไว้ 75 แต่คันหน้าวิ่งประมาณ 66 เขาก็จะวิ่งตามคันหน้า แล้วถ้าคันหน้าชะลอก็จะชะลอตาม ให้รักษาระยะอย่างที่เราตั้งไว้ ถือว่าระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาก็ทำได้ดีอยู่ประมาณนึงนะคะ แต่ว่าเขาจะบังคับให้เราประคองพวงมาลัยตลอด ซึ่งถ้าเราแบบเอามือออกนานไปนิดนึงอ่ะเขาจะเตือนแบบรุนแรงมาก หรือถ้าคันหน้าเบรกกระทันหันเขาก็จะเปิดไฟฉุกเฉินให้แบบเปิดให้เองเลยกระพริบกระพริบเลย ส่วนระบบความปลอดภัยที่คันนี้ให้มานะคะ ก็เรียกว่าจัดเต็มเหมือนกัน เพราะว่ามีช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนอ่ะ
อืม
ช่วยรักษาพวงมาลัยให้ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วตามคันหน้าก็คือ Adaptive Cruise Control ที่เราลองใช้เมื่อกี้เนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติเราขับอยู่แล้วเราความเร็วเกินคันหน้าเหมือนมีโอกาสที่จะชนได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีการเตือนการชนทั้งหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็มีแบบสมมติวิ่งข้างๆรถแล้วมีรถเข้ามาใกล้ๆเราอย่างเงี้ยก็เตือนคือเตือนรอบคันเลย
กล้องมีทั้งหมด 360 องศา blind spot มีอีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆเลยก็คือคันนี้มีระบบช่วยถอยจอดด้วย จอดได้3แบบด้วยนะ ทั้งถอยหลังเอาหน้าเข้าหรือว่าจะจอดแบบทะแยงข้างๆก็มี
ใช่คือมีระบบช่วยออกด้วย สมมติจอดเสร็จแล้วตอนออกออกไม่ถนัดกลัวชนอะไรอย่างเงี้ย ก็กดให้เขาช่วยถอยออกได้
มาพูดถึงดีไซน์กันหน่อยดีกว่า ส่วนตัวไอชอบแบบทั้งข้างนอกข้างในของคันนี้เลย ข้างนอกอ่ะเวลาขับไปไหนอ่ะ
ใช่
เราจะรู้สึกได้เลยว่ามีหลายๆคนมองเข้ามา คือเหมือนแบบเขาก็ชื่นชมในดีไซน์แบบไม่เคยเห็นรถคันนี้อะไรอย่างงี้ แล้วคันนี้เป็นสีม่วงแล้วมันโดดเด่นมากบนท้องถนน ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดีไซน์ภายในของเขาที่เป็นรูปตัวทีอ่ะ คอนโซลกลางตรงเนี้ย พอใช้งานจริงอ่ะ จับถนัดจะเปลี่ยนแอร์ เปลี่ยนอุณหภูมิเพิ่มลมอะไรเงี้ย ก็คือแค่แบบหมุนๆตรงนี้ได้เลย แล้วด้วยความที่มันมีความเป็นตัวทีแล้ว slope ลงอ่ะ วางมืออะไรก็สบาย ปรับปุ่มตรงนี้อะไรก็สบายไปหมดเลย
อันนี้คือตอนขอมารีวิวคือ request เลยนะว่าขอข้างในสีน้ำตาล จริงๆไม่ใช่สีดำไม่สวยนะทุกคน
อืม
สีดำมันออกแนวเท่ แต่เรารู้สึกว่าชอบแบบให้ข้างในมันสว่างๆเนาะดู cozy
เพิ่มความเขาเรียกอะไรเรโทรนิดๆด้วยนะพอสีน้ำตาลปุ๊บแล้วแบบมีความแบบไม่รู้มันดูมีอะไรมากกว่าสีดำแต่ไม่ใช่ว่าสีดำไม่สวย
ใช่ใช่ ใช่ น่ารักสุดๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาแวะชาร์จที่ปั๊มกันแล้วนะคะทุกคน เรามาที่ปั๊มบางจากสาขาชัยบาดาล อันนี้จะเป็นตู้ของ PEA เนาะ ตอนแรกอะเรามาถึงแบตเราเหลือ 31% แล้วก็เสียบเข้าไปปุ๊บกำลังไฟเข้าอยู่ที่ประมาณ
อ่า
60 กิโลวัตต์ ก็เดี๋ยวรอดูว่า 1 ชั่วโมงเราจะได้ไฟประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตอนที่เรามาถึงแล้วแบตเหลือ 31% อะระยะทางวิ่งได้ประมาณเกือบๆ200 ประมาณ 198 199 ก็ถือว่าเขากินไฟไม่มากนะทุกคน เพราะว่าเราขับมาที่ความเร็วสูงตลอดทางเลย เพราะว่าเร่งทำเวลาเนาะ
ใช่คือระยะคาดเคลื่อนอ่ะไม่ได้คาดเคลื่อนขนาดนั้น
ใช่ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าอันนี้เราจะเสียค่าไฟเท่าไหร่จะได้บวกกับเมื่อเช้าด้วย
อืม
ตอนนี้ก็ชาร์จมาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน เราเสียค่าชาร์จไปทั้งสิ้น 302.07 บาทนะคะ ตีเป็น 303 ไปเลย ตอนแรกแบตเรา 31% ตอนนี้
31
77% นะคะ แล้วก็วิ่งได้ 425 กิโลเมตร เดี๋ยวเราไปต่อกัน
เดี๋ยวเรามาลองระบบช่วยถอยหลังของคันนี้กันทุกคน เวลาจะเข้านะคะ กดไปที่ปุ่มด้านล่างซ้ายนะคะปึ๊บ นี่กล้องเขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็จะมีระบบจอดรถอัจฉริยะ แล้วก็ระบบช่วยถอยหลังไอกดปึ๊บ แล้วไอก็จะยกเท้าขึ้นนะคะ จากคันเร่งแล้วไอก็เข้าไปที่เกียร์ R ก่อนนะคะทุกคนเขาจะเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็ถอยรถให้แบบอัตโนมัติ อันนี้ช่วยเรื่องการกะมุมองศาต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะช่วยเบรกเมื่อมีรถมา ถ้าใครไม่ถนัดถอยหลังเนี่ยก็สามารถใช้ระบบนี้ได้ทุกคน ช่วยได้เยอะเลย แล้วเขาก็จะอยู่ในท่าที่เราสามารถตีวงออกไปได้นะคะทุกคน
ลืมบอกไปเรื่องของแบตเตอรี่คันนี้นะคะ ความจุแบตเขาอยู่ที่ 83.499 กิโลวัตต์อาวถ้าชาร์จ DC เนี่ยรองรับกำลังไฟได้สูงสุด 88 กิโลวัตต์ ส่วน AC อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ ก็จากเมื่อกี้ที่เราลองไปชาร์จอะจริงๆเขาปล่อย 120 กิโลวัตต์ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์แบตเราอะอยู่ที่ 31 ใช่ไหมไฟก็เข้าประมาณ 60 กิโลวัตต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้มาแบบเกือบๆเต็มเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก่อนขึ้นดอยเราจะแวะชาร์จอีกทีหนึ่งกันเหนียว ให้แบบว่าเกือบเกือบเต็มร้อยเราจะได้ขึ้นอย่างสบายใจแล้วเหลือแบตตอนขาลงด้วย
ใช่ ถูก เพราะว่าตอนขึ้นไปก็ไม่มีที่ชาร์จและตอนลงอีกเราต้องเผื่อแบตไว้เยอะนิดนึง
ใช่ ซึ่งระยะทางที่เราจะขับจากปั๊มที่แล้วไปปั๊มที่เราจะชาร์จอันต่อไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 196 กิโลเมตร ทุกคนคะเราเดินทางมาถึงสถานี charger ปั๊ม PT หล่มสัก 4 นะคะ ซึ่งตู้ที่นี่นะคะจะเป็นของ Elexa ถ้าใครจะมาก็โหลดแอปรอไว้ได้เลย
ตอนนี้นะคะ แบตเหลืออยู่ที่ 16%
ระยะทางที่เราเหลือคือ 84 กิโลเมตรนะคะทุกคน คือระยะทางจากปั๊มเนี้ยไปถึงที่พักเราที่ภูทับเบิกอยู่ที่ 41 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งก็คือแบบน้อยมาก เราสามารถขึ้นไปแล้วก็ลงมาแบบแบตเหลือๆได้
ตู้นี้เขาบอกว่าปล่อยสูงสุดอยู่ที่ 125 กิโลวัตต์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปเสียบดูกันว่าเขาจะปล่อยเท่าไหร่ แล้วรถเราจะรับได้แบบมากสุดของเราไหมคือ 88
ชาร์จเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ถอดสายออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าชาร์จเราเสียไป 379.49 บาท ก็คือ 380 นั่นแหละ
ใช่ อันนี้เราอยู่มาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเจ๊
ใช่ คือแป๊บเดียวอันเนี้ยชาร์จไวมาก ตอนนี้ 5:10 นาที เดี๋ยวเราจะเตรียมขึ้นภูทับเบิกกันแล้ว อันนี้คืออีก 41 กิโลเมตร เริ่มแล้วนะคะทุกคน ทางขึ้นภูทับเบิก จริงๆ เราเคยขับ ORA Good Cat ขึ้นแบบขึ้นเนินสูงๆมาแล้วเนาะ ที่รู้สึกว่ารถยนต์ไฟฟ้าดีตรงที่อัตราเร่งอะตอนออกตัวมันแรงใช่ไหมทำให้เวลาเราขึ้นดอยอะเราไม่ต้องกังวล ปกติถ้าขับรถยนต์คันที่แรงม้าไม่ได้เยอะอะเวลาขึ้นดอยเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะขึ้นได้หรือเปล่า มันจะไหลหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่รถยนต์ไฟ่ฟ้ายังไงก็ไม่ไหลอยู่แล้วมีออโต้โฮมาช่วยแล้วก็
ใช
regenerative มาช่วยจังหวะลงก็ไม่ต้องกลัวว่ารถจะไหลแรงเกินแค่ยกเท้าจากคันเร่งก็มีการหน่วงแล้วอะไรเงี้ย
ดูจาก Google Map นะทุกคนคือโค้งเขาเยอะมาก แต่ว่า feeling พวงมาลัยยังโอเคอยู่ไหมคะวส
โอเค ตอนนี้จังหวะเข้าโค้งคือควบคุมง่าย แล้วก็คันนี้ด้วยความที่ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ขับมาแบบ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงแล้วอะเราชินกับคันนี้แหละ พอจังหวะมาเจอโค้งก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกังวล
แต่จริงทางตอนนี้คือขับสบายมากเลยนะ
ถึงจะเป็นทางที่ชันแต่เขาทำถนนดีอะ
ระหว่างทางก็จะมีทั้งโค้งนะ แล้วก็แบบขึ้นลงขึ้นลงโค้งอย่างนี้
ใช่ ถ้าใครมาภูทับเบิกน่าจะนึกออก ความเร็วที่เราขับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่เร็วไม่ช้ากำลังดี
อืม
ซึ่งตอนนี้ปังขับในโหมด normal คือเขามี regenerative bat ให้แหละ สูงกลางต่ำ แต่ว่าอันเนี้ยเราปรับเป็นแบบ one pedal เลย คือจังหวะที่ยกเท้าจากคันเร่งอ่ะเขาก็จะหน่วงให้เยอะ
อืม
แล้วก็จะมีการ regen เยอะ แล้วก็ตั้ง regen สูงสุดไปเลยค่ะ
หูเริ่มอื้ออื้อแล้ว
หูอื้อแต่ไม่เมานะอายเมาไหมคนขับไม่เมาอยู่แหละ
ไม่เมาไม่เมา
ถ้านั่งหลังไม่แน่
ใช่ว่าทำได้ดีเลยอะในโค้งแบบโค้งปุ๊บอีกโค้งหนึ่งก็คือโค้งเลยอะไม่มีจังหวะให้ทางตรงอะนี่เห็นไหมโค้งข้างหน้าเริ่มจะเป็นลำไส้เล็กแล้ว
ใช่ คือสบายมากทุกคนไม่มีการอืดไม่มีการอะไรทั้งนั้น
จริง
อันนี้ก็คือหักศอกสุด
ใช่
ๆเฮ้ยอุ้ยสบายมากอะเนาะสอ
อืม
ไม่มีอาการล้อขัดขืนใดๆพวงมาลัยคือควบคุมง่ายมาก เพราะว่าคันนี้พวงมาลัยไม่ได้หนักมาก จังหวะที่เราเข้าโค้งคือไปตามมือ คือปกติอะขึ้นเขาเราต้องเอารถแบบกระบะหรือไม่ก็รถแบบ SUV รถที่สมบุกสมบันมาหน่อย แต่อันเนี้ย ORA 07ทรงดูไม่น่าขึ้นเขาแบบลุยๆอะแต่ว่าสามารถขึ้นได้แบบสบายๆ
อืม ใช่
แจ่มว้าว
แล้วอัตราเร่งก็ยังทำได้ดีด้วย
ใช่ จริงๆ ถ้าขับรถยนต์พี่แอบกลัวเหมือนกัน เพราะว่าเวลาเราขับรถยนต์มันจะมีจังหวะที่แบบเราขึ้นแล้วเขาก็จะแบบเฮ้ยมีการอืดนิดนึงอะแบบว่าเฮ้ยอืดอย่างเงี้ย
อืม ใช่
แล้วเสียงเครื่องยนต์ทำให้เรารู้สึกว่าแบบน้องจะไหวไหม แต่พอขับรถ EV แล้วเราแบบไม่มีเสียงมาทำให้เราตื่นเต้นอะ
ระหว่างที่เราโค้งอะคือทางชันมากแต่ทำได้ดีมากอะ
เออไม่รู้สึก
นุ่มๆเลยอะ
ใช่อุ้ยวิวสวยมาก
ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากนี่อีกนิดนึงเราจะถึงก้อนเมฆแล้วนะคะทุกคน
ใกล้แล้วพระอาทิตย์รอเราอยู่ เราลองเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตหน่อยดีไหมสักนิดนึง
อ่าได้
จะได้แบบว่าเพิ่มอัตราเร่งให้แรงขึ้นเอ้ยสปอร์ตแล้วฉิวกว่าเดิมเลย
หรอ
ใช่เมื่อกี้คือ normal แบบกลางๆแต่พอสปอร์ตแล้วรู้สึกว่า เหมือนทางไม่ได้ชันมากอะ
อืม
แนะนำนะคะทุกคนถ้าสมมติว่ามาขึ้นเขาอะเข้า one pedal แล้วก็ใช้โหมดสปอร์ตถ้าเป็นคันนี้นะคือขึ้นได้อย่างสบายเลยไม่ต้องกังวลใกล้จะถึงแล้วอีก7กิโลเมตร
อืม อืม
จะบอกว่าทัศนวิสัยคันนี้โอเคมากๆเลยนะแบบจังหวะเข้าโค้งอะซ้ายขวาคือไม่มีอะไรมาบังให้เรารู้สึกว่าแบบเราจะมองทางไม่ถนัดอะเราก็จะบอกว่าจังหวะที่เราแบบเข้าโค้งที่มันเป็นโค้งแบบโค้งมากๆอะเขาขึ้นกล้องมาให้เองด้วยนะมันเป็นโค้งที่แบบเขาคงเห็นจากใน
อือหือ
map แล้วว่ามันเป็นโค้งอันตรายหรืออะไรเงี้ย
อือหือ
แต่อันเนี้ยพอเข้ามาในเนี้ยมันจะเป็นขาลงอะทุกคน
อืม
วิธีก็คือเราใช้ one pedal นั่นแหละ มันจะมีการช่วยหน่วงใช่ไหม แต่ว่าเหยียบเบรกช่วย เพราะพี่รู้สึกว่าพอมันชันมากอะบางที one pedal ก็ไม่ช่วยเท่าไหร่ เมื่อกี้ที่เราบอกว่าถนนดีอะคือทางตอนขึ้นมา แต่ตอนเนี้ยคือเป็นถนนที่แบบ
ใช่
เริ่มลูกรังและเป็นปูนที่ลูกรังหน่อย แต่ด้วยความที่ช่วงล่าง07อะอย่างที่เราบอกว่าเขาไม่ได้ออกแนวแข็งเขาเป็นแนวนุ่มๆ
อืม อืม
พอมาเจอทางที่มันแบบหินตึงตังอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยตึงตังมาก นี่ทุกคนดูทางข้างหน้าคือ ลูกรังมากนะ
อือฮึ
แต่จะเห็นได้เลยว่าเราไม่ได้หน้าสั่นขนาดนั้นอุ้ยเหมือนแบบสายรุ้งที่ปลายขอบฟ้า
จริง อึ๊บ ลงไปทางนี้ อันเนี้ยแหละฮะ
ซ้าย โอเค อันซ้ายปะ
ทำไมมันดูยากๆจังวะ
อันซ้าย
มันงงปะเนี่ย
เฮ้ยแล้วเราต้องลงขนาดนี้เลยเหรอ
ทำไมมัน
แปลกๆปะ
มีความ
นี่เหรอ
เนินอยู่นะทุกคน
เออแล้วตรงนี้มีหลุมด้วย
อึ๊สรึก
อุ๊ย เฮ้ย
เออ
ไปทางไหนไปทางไหน โอ้ยเดี๋ยวบอกว่าไม่สูงไง
ก็ได้อยู่นะ
เฮ้ยแล้วเราต้องไปทางไหน นี่ถูกทางปะเนี่ย
นี่ว่าถูก
นี่ว่าเลย
ตามทาง
นี่ว่าโอ้
คือ
หัวใจจะวายแล้วทุกคน อันเนี้ยสูงกว่าทั้งหมดที่ขึ้นมาเลย
อันนี้คือสูงว่าโหเจ๊
นี่มาบ้านใครเนี่ย ไอ้เหมือนจะผิดทางอะ
ยังยัง จริงเหรอนี่ไม่ใช่อิงดาวเหรอ
ทุกคนแล้วเราขึ้นมาทำไมเมื่อกี้
เออ
กรีดซะ ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าโอล่าขึ้นได้
ใช่เพราะว่า
แต่ไม่ต้องขึ้นนะคะ ถ้าใครมาพักที่บ้านอิงดาว ทุกคนถึงแล้ว หัวใจจะวายมาก
ถึงแล้วได้เข้าเกียร์พีสักที
เราทำสำเร็จโอล่า07 สามารถขึ้นมาภูทับเบิกได้ค่ะทุกคน
ใช่เราขึ้นไปเกินภูทับเบิกอีกค่ะทุกคนเมื่อกี้เนินอะไรก็ไม่รู้ที่เราขึ้นไป
ขอสรุปการขับขี่นิดนึง
อือหือ
เราอยู่ในโหมดของ normal ซะส่วนมากมาเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตตอนที่ขับขึ้นเขาเนาะ
ใช่ อืม
ซึ่ง feeling การขับขี่บอกเลยว่าประทับใจมากกว่าตอนที่เรารีวิวการขับขี่เฉยๆอีกอะเขาเอาอยู่แม้กระทั่งสถานการณ์ที่เมื่อกี้ที่ขึ้นเนินไปผิดที่ไม่ต้องขึ้นด้วยซ้ำอะ
ถูก เออแต่เขายังทำได้ดีมากๆทุกคนในแบบทั้งถนนลูกรังทั้งถนนที่เป็นคอนกรีตธรรมดาอย่างเงี้ย
พลังงานที่เราใช้ในวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่ 28 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร มันอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าทั้งขึ้นเขาแล้วก็เราทำความเร็วด้วย
อือหือ
เพราะว่าเราออกมาจากกรุงเทพก็คือแบบ 10 โมงแล้วอะเรากลัวมาถึง่ไม่ทัน
ใช
แล้วตอนนี้เราก็มาทันพระอาทิตย์ตกด้วยดีใจมาก
ดีใจที่ตัดสินใจขับเร็วตอนนั้นมากเพราะว่า
ใช่
ระหว่างทางคือไม่มีไฟเลยนะทุกคนที่ขึ้นเขาอะก็คือใครจะมาก็คือแนะนำว่า4 โมงเนี่ยคุณต้องเริ่มแล้วคุณต้องสตาร์ทที่จะขึ้นมาแล้ว
เทียบกับรถ EV ที่แบบราคาไล่ๆเลี่ยกันเนาะแบบว่าล้านต้นๆ
อืม
คันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะ สวย ใช้งานง่าย แล้วก็พอมาเอามาขึ้นเขาได้ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจอ่ะเป็นไอซื้อไหมคันเนี้ย
นี่ว่าซื้อ เพราะว่าจาก feeling ที่นั่งมา 5-6 ชั่วโมงอะรู้สึกว่าคือสบายทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งหรือคนขับ
เดี๋ยวเราจะลองใช้ V2L กันดีกว่า เพราะว่าคันนี้เขามีปลั๊ก V2L มาให้ด้วย
ตอนนี้แบตเหลือ 53 นะทุกคน
วิ่งได้อีก 281 กิโลเมตร
อันนี้จะเป็น V2L ของเขานะคะทุกคนฝั่งหนึ่งจะเสียบกับตัวรถอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบปลั๊กสามตาเลย วิธีใช้ก็เปิดออกมาอย่างนี้เลยทุกคน เอาจริงสายเขายาวมากถ้าไปแคมป์คือสะดวก แล้วก็กดตรงนี้กดเปิดที่ชาร์จของเรานะคะ จริงๆ เปิดฝาแค่ด้านบนก็พอนะนี่หัวเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยตรงนี้ตึ๊ด แล้วพอเราเสียบปุ๊บเราก็กดเปิดสวิตช์อย่างนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะเปิดสวิตช์ได้ เราต้องไปตั้งค่าเปิดอนุญาตให้ V2L ใช้ได้ก่อนทุกคน แล้วก็เราสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะให้แบตเขาเหลือเท่าไหร่ไฟถึงจะตัด สมมติเราอยู่บนภูอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ควรให้แบตสักแบบ 50%แล้วก็ตัด เพื่อไม่ให้ไฟปล่อยจนแบบแบตเราหมดลงภูไม่ได้อะไรอย่างนี้ นี่แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลย ไฟเขาก็จะเข้าแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครมาแคมป์มันก็สามารถเอาปลั๊กอันเนี้ยไปเสียบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ พวกแบบโคมไฟพัดลมตั้งโต๊ะหรืออะไรอย่างนี้ทุกคนสะดวกมาก สำหรับวันนี้ก็ถือว่าน้อง ORA 07 นะคะ ก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะในการที่พาเรามาถึงจุดเนี้ย
ใช่แล้วก็ตอนเนี้ยเป็นเวลา1 ทุ่มแล้ว อุ้ยมันมีอันนี้ให้ด้วยอ่ะทุกคนไฟให้เราเดินไปถึงบ้านก่อนแล้วค่อยดับ เนี่ยตอนนี้เราล็อกรถแล้วแต่ไฟยังไม่ดับ
อันนี้ก็คืออยู่กันทั้งเช้ายันเย็นยันค่ำยันมืดเลย
คืออยากให้รู้ว่ามานอนจริงๆ มีอ่างให้ด้วยอ่ะทุกคน อันนี้คือละเท่าไหร่คะ
1,690 บาท
นี่อันนี้คือตื่นมาเราจะเห็นวิวนะ เข้าที่พักแล้วแล้วก็ตื่นเต้นมากทุกคนแบบว่าอยากลุ้นเหมือนกันว่าพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาวิวจะเป็นยังไง
Good morning อันนี้วิวจากหน้าห้องแล้วนะคะทุกคนสวยมาก
แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องขับลงอีกรอบนึงด้วย แล้วก็แบตเราก็จะเหลือเพียงพอในการขับลงนะคะ เพราะว่าตอนนี้วิ่งได้อีก 278 กิโลเมตร คือลงไปประมาณไม่ถึง 50 โลเราก็มีจุดชาร์จแล้วเนาะ ข้าไม่ชอบขาลง ต่อให้ขับเองข้าก็กลัว
สำหรับใครที่อยากดูคันจริงนะคะ สามารถไปดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ 2024 ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาไปจนถึง 7 เมษาสามารถเข้าไปดูได้เลยที่บูธ GWM บูธ A4
ก็ถ้าใครอยากให้เราเอาคันไหนมาขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นดอยอะไรอย่างนี้อีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนอีกก็คอมเมนต์มาได้นะ
เมื่อกี้เสียงหายเลยอะ